พบกับการทดลองที่ทำให้เราสามารถใช้ตะเกียบยกขวดข้าว และเรื่องน่ารู้วันนี้มาดูกันว่าเพราะอะไรจึงเกิดพระอาทิตย์เที่ยงคืน สวัสดีครับพบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง ผมมีอีกหนึ่งการทดลองนะครับที่ง่ายๆแล้วก็คุณผู้ชมสามารถทำได้ที่บ้านแต่ว่าจะง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน ผมมีวิธีหนึ่งนะครับที่ทุกคนสามารถจะทำได้ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เด็กๆเองก็สามารถทำได้แต่เป็นการที่จะ ยกขวดข้าวสารนี้ด้วยตะเกียบแค่อันเดียวเท่านั้นเอง ลองดูนะครับว่าจะทำยังไงคิดออกไหมครับ จะทำยังไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมมีขวดข้าวสารที่เหมือนกันอยู่ทั้งสองขวดผมจะลองใช้ตะเกียบ ยกขวดข้าวสารนี้ขึ้นมานะครับ โดย ผมจะปักตะเกียบ แต่ละอันลงไปในขวดข้าวสารนี้โดยให้เหลือปลายประมาณสักหนึ่งนิ้วโผล่มาจากปากขวดนะครับลองดู ว่าผมจะยกขวดข้าวสารนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่า นะครับ นะครับมีปลายโผล่มาประมาณนิ้วหนึ่ง ดูนะครับ หนึ่งสองสาม ขวดซ้ายนี่สามารถที่ยกขึ้นเห็นไหมครับ ค่อนข้างหนักทีเดียว ผมสามารถที่ยกได้ด้วยตะเกียบเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นในขณะที่ขวดซ้ายเนี่ย ตะเกียบอันนี้ก็หลุดออกมาเลย ลองทำดูที่บ้านสิครับ ขวดข้าวสารขวดแรกที่เราจะอยากจะให้ยกขึ้นเนี่ยเราต้องเตรียมขวดข้าวสารแพ็คให้มันแน่นนะก่อนนะครับก็ เขย่าเขย่า นะครับ จนข้าวสารเนี่ยอัดแน่นอยู่ในขวด แล้วก็เราก็ใช้ตะเกียบปักลงไป จะเห็นได้ว่าความรู้สึกก็คือเวลาพยายามที่จะปักตะเกียบลงไปนี่ ปักลงไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็พยายามที่ปักไปก็ไม่ได้ละเพราะว่ามันอัดแน่นนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าแรงเสียดทานระหว่างเม็ดข้าวสารแล้วก็ตะเกียบ มีมากนะครับมากกว่าน้ำหนักของ เม็ดข้าวสารที่อยู่ในขวดเราจึงสามารถที่จะ ยก ขวดข้าวสารนี่ขึ้นลงได้ด้วยตะเกียบอันเดียว คราวนี้ อีกขวดหนึ่งเนี่ยเราต้องเตรียมขวดข้าวสาร ให้ ไม่ให้อัดแน่นอยู่ในขวด เราต้องเตรียมขวดข้าวสารไม่ให้อัดแน่นอยู่ในขวดเพราะว่า จะทำให้เม็ดข้าวสารที่อยู่ภายในเนี่ยค่อนข้างมีระยะห่างกันนะครับ หลังจากนั้นเวลาเรา เสียบตะเกียบลงไปก็จะเห็นได้ว่าสามารถที่จะเสียบตะเกียบลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับ เมื่อเราพยายามที่จะดึงตะเกียบออกมานะครับจะเห็นได้ว่าเนื่องจากแรงเสียดทานระหว่างตะเกียบแล้วก็เม็ดข้าวสารเนี่ยมีน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักของขวดแล้วก็ข้าวสารที่อยู่ภายในก็ไม่สามารถที่จะยกขวดขึ้นมาด้วยตะเกียบแค่ด้ามเดียวนะครับ แรงเสียดทานมีประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็อย่างเช่นเราออกแบบพื้นผิวของรองเท้าให้มีพื้นผิวที่ขรุขระเพื่อที่หยุดการเคลื่อนไหวของเราหรือกลไกการทำงานของเบรกของรถนั่นเองนะครับที่จะสร้างแรงเสียดทานเพื่อที่จะให้รถหยุดไงครับ ปกติเราจะเห็นพระอาทิตย์ตอนกลางวันแต่มีบางประเทศที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตอนคืนเราไปดูกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ปรากฏการณ์พระอาทิตย์เที่ยงคืนเกิดขึ้นจากแกนโลกเอียงจึงทำให้บริเวณขั้วโลกเหนือในช่วงฤดูร้อนได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่ บ่อยครั้งที่ด้านบนสุดของพระอาทิตย์อยู่เหนือเส้นขอบฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้เรามองเห็นพระอาทิตย์ตอนกลางคืน ตัวอย่างประเทศที่เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์เที่ยงคืนก็เช่นประเทศนอร์เวย์สวีเดน และก็ฟินแลนด์ การทดลองสนุกๆแล้วก็ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจก็หมดลงแล้วนะครับพบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์ได้ใหม่ในรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสองถ้าคุณผู้ชมมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่ isci at thaipbs dot or dot th สำหรับวันนี้สวัสดีครับ